อร่อยครับ หวานหอมมากครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านสำโรงเกียรตินะครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับพอดีผมมาเจอ น้องเขาขายทุเรียนนะครับเขาบอกว่าเป็นพันธุ์พวงมณีนะครับ ทุเรียนพันธุ์พวงมณีมันจะเป็นลูกเล็ก ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ เห็นน้องเขาบอกว่า จุดเด่นของมันสีมันจะสีสันมันจะสวยงาม แล้วก็รสชาติก็จะ หวานอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมสิไปลองจากลูกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมา อ้าวลองมันจากลูกหนึ่งครับแม่ค้าครับ ลองสักลูกหนึ่งกินสดๆให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับ
พวงมณีลูกมันกลม
ครับคุณผู้ชมครับแล้วน้องเขาก็ผ่าเรียบร้อยนะครับ ทุเรียน พวงมณีนะครับ เป็นทุเรียนศรีสะเกษเลยนะครับเขาเรียกว่าพันธุ์พวงมณีใช่ไหมครับ ปลูกที่ปลูกนี่อยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านซ้ำขี้เหล็ก
บ้านซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือทุเรียนพันธุ์พวงมณีอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะครับ นี่ดูสีสันนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม ดูสีนะครับ น้องเขาบอกว่าจุดเด่นคือสีมันจะเหลืองอร่ามแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองชิมเลยครับคุณผู้ชม หวานหอมครับคุณผู้ชมครับ อร่อยครับ นี่คือพันธุ์พวงมณีจากซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับมา น้องเขากำลังปอกให้อยู่ครับ ให้ชิมกันสดๆเลย ชิมกันสดๆที่หน้าร้านเลยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยผมกินกันที่ร้านแบบนี้เลย พิกัดของร้านของน้องเขาก็จะอยู่ที่บ้านสำโรงเกียรตินะครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อร่อยครับ หวานหอมมากครับ พันธุ์พวงมณีนี่สุดยอดเหมือนกันนะของศรีสะเกษเรา กินไปเรื่อยๆครับโอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ สีมันแบบ สีมันได้นะครับ คุณผู้ชมครับ สีได้จริงๆครับคุณผู้ชม สุดยอดมาก เดี๋ยวตอนนั้นแค่ไม่ออก มาดูกันอีกสัก พวงหนึ่งครับสักภูหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ สีสันนะครับของ พวงมณีบ้านซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้โห
ไม่ค่อยมีคนปลูกคนปลูกน้อย เพราะว่า ลูก เนื้อเขาไม่ค่อยเยอะเขาเลยไม่ค่อยนิยม
ครับ ครับแล้วส่วนมากปลูกพันธุ์ที่ศรีสะเกษเราที่ขุนหาญนี่หมอนทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหมอนทองเขาจะเน้นหมอนเพราะว่าหมอนมันเนื้อเยอะ
อืม อืม
แต่พวงมณีจะหวานกว่าหมอนแต่ลูกเขาจะเล็กลูกเขาจะไม่ค่อยใหญ่
อืม อืม อืม
ใหญ่สุดก็ประมาณ2 โลไม่เกิน3 โล2 โลนิดๆค่ะ
อ
คนืเลยไม่ค่อยนิยม
ม อืมอืมอืม โอ้โห
แต่หวาน
อืม หวานหอมครับ ผมว่ากินดีกว่าพวกหมอนทองอีกนะผมว่านะ
ใช่ ต้องลอง
เอาละครับคุณผู้ชม ผมไม่ไหวแล้วล่ะคุณผู้ชมผมต้องขอตัวกินแบบจริงๆจังนะครับเจอกันใหม่คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ยบอกแล้วพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อSisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ